อ่าพี่น้องเลยเปิดภาพเปิดคลิปมากับชอปักใจ ให้ไอ้นางบ่ ฮะ ให้ไอ้นางบ่นี่นะ ลิ้นก็เอารถไอ้นางก็เอาซอดอกไม้ เฮ้ยพุ่น ทางพุ่นก็ได้พี่น้องเลยทางแม่ตุ้ยเพิ่น
วินเบิ่งนี่นิดนะยังน่ะ
เจิมมาเลยนี่เนาะ เฮ้ย ได้บ่
ที่ประตูเลยแม่เอาบืนมายังน่ะภาพเริ่มแล้วฮะ
ปิดประตูไว้เบิ่ง เอา
อยู่ต่างกันกองดีใช่นิดนึง
เฮ้ยเอา
ได้อย่างเดียวป้าตอกไม่แท้
เออ
นี่ ฮะ
<laughs>
ป้าตอกไม่เด้อหมอวิน
ปึ๊บ ไป เราไปนั่งอยู่ในพุเด้อบัดนี้
อ่า
เอาพี่น้องเลยเนาะมา
นี่
แสดงความยินดีนำน้องเชอรินพี่น้องเลย ไปฮับ น้องใหม่มา เหลื่อมมากๆเนาะแสบตาเด้พี่น้องเลย
เหลือมาม่า จุกเอ้ย
หาซองเลขซองเบอร์แล้วบ่วิน <laughs> เอ้ยพี่น้องเลยเนาะเอาจังไงจังมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งพี่น้องเลยทางแม่ตุ้ยเพิ่นหากำลังมาเนาะ
หาแม่งได้ยัง เออ ยัง
ลูกชายเพิ่นไปรับพี่น้องเลย
ว่าจ้า
จ้อย
จ้าลุงจ้า
กินยังอ่ะ
เจ้ามาแต่ไส
ไปเบิ่งนะบ่ไปซองเบิ่งนะบ่เลขนะ
ได้กบเพิ่นบอกนะได้กบ
ไปกบบ่เอ้ยเมื่อกี้นี่บอกเออนางเลขหนึ่งหนึ่ง
เจ้าเลี้ยงตู้ยักษ์จังใดคืนนี่เนี่ยหิวข้าวหิวน้ำ
จ้าหิวทุกคนบ่แม่นแต่ไผบ่แม่นแต่ตู้ยักษ์หิวทุก
เอ อ
เอาอันเจ้าใหายชุดหนึ่งแล้วก็มากะกินของข่อยเบิดข่อยว่าสิมากินมื้ออื่นเช้านะ
คน พอถามว่ากินบ่ตู้ยักษ์จะกินบ่ข้าวปุ้นกินแล้ว
เมื่อละกา
เออ
อิ่มแล้วสิได้บ่ต้องห่วงสิได้
อยาก หาพันตื่นนอนถูก
จัดเนาะ
บ่ต้องห่วงสิได้
แม่น้องวินเพิ่นเอากระปุ้นให้ชุดหนึ่งแล้วก็เพิ่นมาแล้วก็ซัดงาบๆกินได้กลางดึกพี่
มาวินข่อยว่ากินแม่กินแม่จังเมื่อจะกินเจ้ากินบ่
เออ
เจ้าเลี้ยงตู้ยักษ์บุก
ได้กินบ่ต้องห่วง
<laughs> เนาะ
บ่ย่านพอวินผ่านตกคลองหิวเลย
เออไปงานมันเกิดไอ้วินก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำปะลุงเอ้ย ได้กินแต่ข้าวปุ้นเพิ่นว่าเนาะ
หามาบ่
อืมหากะมานี่แหละ ไปตลาดมาได้หากะมาก่อนเพิ่นหน่อยหนึ่งกินนี่เนาะ พาน้องอีเตอเพิ่นมาเบิ่งรถงามน้องเชอรินพี่น้องเอ้ย
ไปบ่ได้ไปแล้วเพิ่นซ้ำ
ไปแม่ไปแม่ไปส่องเบิ่งนะ คอยนึกว่าเจ้าไปได้นี่
เกี่ยวข้าว
เอ
จ้างรถมาเกี่ยวข้าวเบิ่งดีกว่าเป็นธรรมดา
อ <laughs> จัดเนาะ
จ้างรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวได้ได้
จ้างรถเกี่ยวข้าวได้จู้กันมานี่
สบายดีป้า
ยังบ่ได้มีป้ายบ่เฮ้ย
สบายดี
ลุง
ก็เลยบ่ได้
จ้างเกี่ยวได้แน่นี่
อันนั้น
จ้างเป็น
เออยังบ่ได้ป้ายอยู่
เอ้าจ้างรถเกี่ยวเป็นวันแล้ววะ
ยังใหม่อยู่เนาะจักหน่อยพุ่นแหละ
ไม่เป็นอันนี้เฮาก็เอาอีกแล้ว
ให้จ้างตัวเองนะตัวเองเป็นคนจ้าง
บ่ก็เฮาจ้างเวลาเอาเบิดนี่เอา แม่ตัวได้สาแม่เฮาอยู่เฮือนแล้ว
อืมคำมาคูณมานี่พี่น้องเอ้ยพุ่น ไปส่องแล้วพุ่นทางพุ่น
เฮ็ดมึงสิยัก
เห็นยังลูกเห็นเรียกยัง
อันว่าบัดนี้เนอเฮ็ดเพิ่นโดนอยากกินข้าวติติ ชุกๆเพิ่นน่ะ
ต้องไปตู้สองตู้มาครับ
กระดูกหมูก็มีบ่เก่ง
โอ้ยไผก็บ่อยากเฮ็ดเนาะซื้อแนวกินมาไผก็บ่อยากเฮ็ด
ไว้อยู่พักมา
เอ้ย
ไป
ไปไปมามา
อยู่ใกล้ประตูเอ้ยไปไปดึงตุ้ยไปลูกไปจับตุ้ยจับตุ้ย
เด้อมาเด้อมาเด้อ
จับตุ้ยมึงไงละทูไปแล้วเนี่ย
กลับมาคุณ
หาเงินหาค
เออนางคุณ
เพื่อนได้ หาเงินหาคำแล้วอะเนาะ
นางคุณบ่าวคุณอันนี้
ไปไปเจ้า
อืม
ฟ้าได้หาเงินหาคำเด้อ
เอาให้
เจ้า เจ้ายืนได้มันนี่มาเลย
ห้ามห้องเอา
แท้เจ้าแท้โจมไปทางไรก็ตลอดปลอดภัยแล้วมันนี่ หับห้องเอาเลยไปลูกไปเรียน มาหับมาห้องเอาเลย
นั่งกันถือก็ได้ไหม
มาคูนมาคูนเดี๋ยวมาหัดมาห้องเอาเดี๋ยวอยู่ดีมีแห้งบัดนี้ มาข้ามาคู
ผูกในโดยผูกใน
เออได้จะพูดนะครับไปพูดร้อนเออ
อันนี้ได้เป็นคุกตัวนี้เนาะ
ทางย่อขึ้นเท้าไปแต่ย่อแล้วก็ไปหอบเด้อเด้อหอบเด้อ หอบอาชีพเด้อ
น้ำหอมน้ำหอม
เออตั้งแต่ลำเอ้ยได้ดูดมาเด้อมาทำมาคูณ
โดย
โอ้ยใช่ลูก
พาในตุ้ยไปเที่ยวอยู่
ขึ้นใต้ลงเนื้อ
เมืองไทยเด้อ
เออเดี๋ยวนี่แหละมันจะพาไปเที่ยวไทยนะตุ้ยเอ้ย
เออแม่
เป็นสาวไทยอยู่พุ่นแล้ว
ไปแล้วไปนี่
ไปแล้ว
เกิดกันยัง
ไปฟังไทยหมดแล้ว
เงินบัดเบิดก็แต่ชื่อรถผู้ตี้สิไปเที่ยวกันติ
ไปมาเบิ่งมาป้ามา
ยังมาพี่ฮัม
ลงทางได้กับแม่หมอ
เนี่ยเจ้าไปได้สองคนเพิ่น
ไป
คนละข้างติ
จวดเลย
คนละสายจวดแล้วเพิ่น
ยังบ่เลย
เช็ดบาทนี้เพิ่นสิไปเด้อบาทนี้เช็ด แกก็ได้ไปทางนั้น
เออตู้เจ้ามาตู้อยู่มาสิ
เออกระโดดกระโดดคัน
เฮ้ย เอาบ่
ปลอดภัยเด้อตู้บาทนี้เนาะ
ไปลงเหนือเราวินคนเงินคนทองแน่บาทนี้ เอาหัวกัน
ให้ยัง ใช่ เมน
ได้ถูกว่าได้หาเงินบาทเด้อได้ข้าวได้ข้าวไทยเจ้าเด้อใช้เงินใช้โอ้แม่บ่มีบ่ให้ใช้ใช้แม่ดี มาขับมาคูณดุดพันนี่นั่นบ่ให้เขาบ่ให้มองได้
โต๊ะมึงงามบุตรเด้ให้คือมาหาเจ้าคือเก่าเด้อเงินคำ
ขึ้นคือน้ำคือในเด้อไปทางไหนตลอดปลอดภัย
ตลอดปลอดภัยแม่นี่แล้วมาหักมาห้องเอาเลย แห้งเนี่ยเป็นบางคูนนางคูนเดี๋ยวมาตั้มมาคูนเด้อแบบนี้เด้อ ร่างมันยืนมันเดินเด้อ
เอานี่รีบบาทนี่สามบาทนี่
กดลงกดลง
เออคำคูณอยู่ดีมีแห้งวันนี้ร่ำรวยร่ำรวย
คำพูด ป้าบักซีมหายเลยด้วย
เนาะ เราวิน ไป
เออเอาละลงนะแม่
มาเลย
เอาลงแล้วแบบนี้นะ
เนาะเอาแล้วลงก็ยากมาแพงติ ค่าดินแห่เนาะ ค่าดินแห่เด้พันทันเฮ็ดแล้วเว้ย
มือนี่เพลงได้
นี่เฮ็ดไปที่เราค่ะนี่เฮ็ดที่นั่นเราว่าคานมันยันไปเลยเรา
แล้วมันอยาก
กวักเออ ไป
เอ้ยซาน้ำอบน้ำหอมให้เพิ่น
อืมซาได้นะ
ยกมืองาม ขึ้นให้เกินบัดนี้
เบิ่งเด้อเบิ่งได้เบิ่งเบอร์เพิ่นบอกได้
เนาะ
เวลาเลขรถเลย
แม่แม่
ได้ยังมาทางไหนคือของข่อยได้
แม่แม่นี่น่ะ
ได้จักเราไปถามโลก
ยังไม่ได้ได้ป้ายแล้วอ่ะ
บ่ได้จักคือของข่อยนี่
เลขยังเลขยังเลขยัง
อ๋อก็เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ได้ผู้เดียวค่อย
เลขกบแล้วลูกอ่ะห่านวินเนอร์เด้เลขยัง
ตา ยสร้างเบิ่งออกกันแท้นี่ ซีมไหนก็ดูซีมซี
บ่ <laughs> เอาผู้เดียว
เฮ้ยเอียนนะเฮ้ยเอียน
อ้าวน้องวินบ่
แม่ได้เอียนนี่ได้ตัวนี้นะ
บ่แล้ว
เออคนนี้กบเลขยังลูกน่ะ
ยังเด็กยังออกละมันนี่
มีกบ
เด็กลาวได้มานี่
เอียน ว่าเอง
เออ
เออว่าเองเลขออกยัง
เมื่อจะมาเลยมามาสิได้มือนะ
ได้ยังเคยเด็กเอียน
ฮะ
ได้ยังเด็กเอียนเนาะ
เก้าหกเก้า
เออ
วินแม่นดีว่าวิน
คูณหนึ่งไว้เบิ่งคูณก่อน
แล้วแต่เราวินเนาะ
ถึงมาลุงจัดการอะไรบ่ถึงมาเนี่ย
ไม่ไม่วิน
นะใครได้เนี่ย
ไอ้
ไปแล้วมึงเนี่ย
บัตรเลยแบบ
จุกอย่าอยู่ไรบ่ล่ะ
มาลูกกินไหม มา มา
มา ครับ
ถือป่ะ
ครับมัน
เก้าหับขวัญรถไหม
ทิพข้าวทิพข้าว
ใช่
เนาะบ่ให้ งอแงเลย
ถ้ากินยัง
อืม
นั่งกินอยู่
เดินทางไปใส่มาใส่กันตลอดปลอดภัยแหละเนาะบัดนี้
มีหยังอย่างไรอยู่ในกินเพิ่น
มียังกัน มียังอะไรอยู่ในกินล่ะ
เออมันมันยังอยู่อยู่แล้วว่า ไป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 
ปิ้งไก่
เงินคำไหลมา
เออ
น้ำ
ไหลมาเทมาดิ
โลก
จังสนุกกินสนุกใช่บ่
สนุกใช่
อ่า
ของเฮากับวัดวีของนี้บักนาวเนาะ
วัดเล็กมีหาอยู่มีหนาวมีป่าอยู่
มีอยู่ป่าบอกไว้
ยังไงได้ยัง
ตกไว้เดียว
ไก่บ่
เต็มหม้อ
ไปใช้ใช้เค้กนะมาให้กินน้ำในกัว วันเกิดบ่เมื่อคืนนี่นะ ข้าวปุ้นเบิดแล้วบ่ ข้าวปุ้นเบิดเลย คือบ่เอามาให้แม่น้องจุ๊บกินน้ำแน่ ฮะ เฮ้ยนะคือบ่ปากแท้เนี่ยโอ้ยลืมกันแล้วนะใช้จุกเลยใช้จุกเลย ใช้จุกเลย หึ
ตีนก็ตีนเด็ก
เพิ่นอยู่ลำดุงพวกพี่น้องกันเนาะ สาวน้อยเพิ่นให้เมื่อกี้นี้ให้ลุงอุ้ม
กินครับ
น้ำยุก
ใช่ตีนไม่กินครับ หัวเด็กไม่กิน
ไปเอาพักข้าวออกมากินอยู่ข้างหน้าพี่พี่น้องกันไปไหนเนาะ
ลงมาแล้วมาไม่เจอ
เบิ่งนี่ เอ้ยอย่าเบิ่งนี่กินอะไรมากคือ
นะ
ตู้กินได้จังสิเออ
น้ำคือใน
ลูกมันเพื่อนกินกับข้าวทาน้ำ
อืม ถ้าขับอะไรแล้ว
มามามาจะผูกแขนละมา
ด้วยลูกเด้อ เออให้ให้พ่อก็กินเด้อลูกเด้อ
ตกประทานเจ็บขอไข่ขอวัดขอ
เดี๋ยวก็สิมา
เออ งาน
ฮะ
ถ่ายนะ
บ่ได้
มันน้อยมันอ่อนแล้วมันนี่
ว่าคือว่าผ้าอย่างเฮ็ด
อยู่ดีมีแห้งนะความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีให้เจ้าหมันเจ้ายืนเด้อ
ให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่นะลูกเอ้ย
เบิ่งพ่อแม่ได้ให้ได้สายไฟเพิ่งให้ลูกเอ้ย บ่ให้เช่าบ่ให้มองเอามันเด้อเหมือนเด้อนะ
จู
พาให้วะ
ใจ
ให้คือหายเพิ่นน่ะ
ไอ้ตุ้ยพาให้วะ
แม่ตู้ดีใจแม่ตู้ดีใจพี่โน่ก็ได้รถ
เต้นตื่นหัวใจติบ่
อืม
อันเชดินก็ได้รถแม่ตู้ดีใจบ่แม่นแม่ตู้
ทีนี้ไปก่อนมา
อ่าดีใจเนาะ
ให้แม่ตู้ดีใจลูกเอ้ย
อ่าดีใจ
ขอบใจ
อ่า
ทางคุณแม่หลาย
ดีมกดีใจ
อืมดีใจ
ดีแล้วต้อง
เออจะอื้นแล้วเห็นป่ะ
ดีใจ
ให้ดีมีแฮงเด้อทางแม่ก็ได้
อ่า สาธ
ใจหลายุ
ให้หายแน่ เออ
เฮ้ยคือแม่ได้บัด
เศร้าพญาโลค่าก็ได้
บ่กันบัดนี้เนาะเบิ่งหาแขกก่อน
ได้แล้วเพิ่มเปลี่ยนเพิ่นบ่ได้หลาย
แกบัด ตุ้ยบัดเออมันเบิดผ่ายแขนบ่เบิดเลยคือ
เออนะ
เอามา
ว่าพากัน
มาเฮ็ดอยู่
หน่อยแท้
แต่เช้าบ่ได้พากันเฮ็ดน่ะ
หาบ่ได้เอามาเบิด บ่ได้เอามาเบิดเพิ่นบ่ได้เอามาเบิด
บ่ได้มา
เออ มาเบิด ยังอยู่ค่ะ เอาข่าวเด้อว่าเด้อมากินเด้อบัดนี้เด้อนางเด้อ
อืม
ปิ้นบ่ลิน
กิน
ปินเนาะ
บ่
ไปนำเลยเด้อ
เอาออกรถได้ให้ไปตุ้ย
ให้ให้ให้น้องจุ๊กไปนำเด้อ
ให้ไปตุ้ยออกให้ไปตุ้ยออกค่ะเป็นปิน
ให้ไปตุ้ยออกค่าอันปิ้น
เอาออกรถได้เด้บอกตุ้ยเด้อเจ้าเป็นคนออกค่ะเป็นปินเด้อเสีย
เอารถเบิดได้ที่ดิน
เอาเนี่ยนะเรากินนะ
เอาออกรถไว้ได้นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวให้พ่อไปหาผ้าแขนมาให้
เราขายเยอะแล้วขายเขาไม่เนาะลิน
แม่น
ดีแล้วเราขายเขาไม่ไง
มาปั่นนะบ่
ยังอยู่
ยัง
มาปั่นซ้
อ่า
เอาเขาไม่เป็นกระสอบไปได้ใบแรกอยู่เป็นปินแล้ว
เขาตัดให้ก็ให้เรื่องว่าเห็นมืดพลค่ะ
เออ
เห็นมืดพลหนดด้วยยาก
แห้งอ้าวร่ำให้ด้วยอยู่ดีมีแห้ง มันบ่แม่น้ำตาออกอะแม่จะอื้น
ดีใจ
มาดื้อดีใจ
ดีใจ
ดีใจ
บ่ได้แม่นว่าเครียดหยังดอกดีใจ
เต้นตื่นหัวใจติ
อืมอื้นหัวใจ บ่เป็นหยัง
เอากินนะแม่กินข้าวกินน้ำ
นะคะมากิน
อืมบมือแล้วแล้วมาเกี่ยงวะ
เอากินจะดีได้ป่ะ
เอาเพิ่นว่าเพิ่นว่านั่งกินอยู่นี่เลยเพิ่นว่า
กินอยู่นี่เลยกินอยู่นี่เลยโลด
กินนะกินไปอีกอ่ะจะไปอีกอ่ะ
อ่าอ่า
ใช่นะบ่าว
เอา
เอากินกินกิน
โทนน่ะ
อืมแล้วก็
มามามาค่ะมามา
ย่อไปทางพุ่นนำ
มาเด้อเนาะ
พาข้าวสามัคคี
ย่อไปเตียงน้ำเล่าจานหนึ่ง
แก้วแน่ อายเอ้ยมาเด้อ
ย่อตุลาอยู่หก
เอายัง
มากินพี่ได้
เอาไปจาน
ลูกเอายัง
เป็นไหน
นึง
เอามาเกี้ยง
มา
กินพี่
บ่เอามาส้มแม่เอาให้
เสมานั่งเยี่ยมกันก็ได้มา
ข้าวน้ำกันเด้อ
อยู่เมืองประเทศนอกเพิ่นน่ะ พวกแม่ใหญ่เพิ่นน่ะมาเด้อบ่มี
บอกไม่มีให้บ่วง
ป่า
อ่าแล้วล่ะ
เอามีดมาปาดบอดิมือ
เอ้าตกแล้วพุ่น
ทางไหน
อืม
ไป
เนาะ นี่นี่นี่
เอาไว้
ชาลีชาลีมามาบอกให้ตุ้ยแม่
มามาตั้งกัน
อ่า
ให้ตุ้ยว่าแม่ให้นี่ มาตั้งแต่ทีนี้
เพิ่นเอาลูกไปอ้างตั้งแต่เพิ่นมาผู้พี่น้องไงเนาะทั้งป้ากับ
เออเออ
น้องอินเตอร์เพิ่นได้มาเพิ่นเอาซอดอกไม้ลงไปอ้างป้าป้า อยู่เฮือนลุมผู้
เออมาเด้อ
อืม
มาเด้อแม่ตู้แม่ตู้ประเทศนอกเพิ่นนั่น
อืม
แม่ตู้น้องเชอมาเด้อแม่ตู้ใจดีเอ้ยมากินข้าวป้าลุง
เออมาเด้อกินข้าวนำกันเนาะ แม่พุ่นแหละพี่น้องทั้ง
อืม
มีฮักพอฮักเพิ่นก็โทรมาโยกินนี่ก็
อืม อ่า
ไป อ้าวไปเอารถบ่เพิ่นว่า
อ่าเขาพอหักหักเพิ่นก็เด้
ยังบ่ได้แจ้งเพิ่นพี่น้องให้มาเด้อมากิน
อ
เอาไอ้น้ำให้บ่พี่นะจ๊ะ
เอายังเอายังลูกจะกินตัวไหน
เอาน้ำให้น้องพี่นะจ๊ะ
พี่น้องเอ้ยมากินข้าวกินน้ำน้ำกัดมาอีกเนาะ ปิ้งไก่ กินเลยกินเลย
ห้อง
กินมาแล้วจุกกินมาแล้วใช่
เออ
ลมเย็นบ่อยๆนี่เนาะ
เอาตัวไหน
ยังบ่ทันลงมาเลยเหนือเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพื่อน
เนาะ โอ้มัน สองสามมื้อพุ่นแหละสิขึ้นไป
เมื่อได้เพิ่นขึ้นเรือบัดนี้เอารถใหม่ไปนำบ่
เดี๋ยวธรรมดาได้เนาะออกมาแล้วก็ไปแล้วบอก
อืม
<laughs> เห็นว่า
ออกรถใหม่เลยดิ
เห็นว่าเราไปนำบ่บุญสารวันวะ
คือกัน
สองมื้อ
มาจอดไว้ถามว่าตอนนี้
มาพี่ตาตามาพี่ ตัวนั้นมาถ่าตัวนี้ไปตัวนั้นตัวนี้ไปตัวนั้น
เอาพี่
ลองของใหม่เลยปะ
มาถ่า เปลี่ยนกัน
อืม เป็นกันลุยดิ
นี่กินได้บ่ข้าวนะนั่งให้แม่ไหม
เฮ้ยป้ามาได้ละ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
ได้ละมามา ไปอะไร ไปมากินข้าวมากัน
มันลมเนาะลมเย็นบ่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย
มันบังมือกินข้าวดุ อืม
ข้าวอยู่กันหนาเลยเนาะ
เบิ่งด้วยนะ มาเบิ่งเด้อ
กินยังเลยนี่ฮะ
ไปรถไม่กินน้ำ
กินมากินส้ม
นี่เลย
อืมแม่นบ่ลิงพี่น้องคือ้ครบเรียก
ปลาลุงเอ ยเนาะ
ครอบครัวเดียวกันแบบนี้เนาะ
แท้นี่
พาเขาหักเพิ่น
บ่เตี้ย
อืม
ตัวคือบ่ดึงบีบหูดัง
ตักข้าวสามัคคีติ
ถ้าเดี๋ยวจะลงให้เนี่ยพอเพิ่น
เออน้องขอโทษลูกเด้อ
ดูดน้ำมาอีกอยู่
น้องบ่ตั้งใจเด้อลูกเด้อ
เป็นยังอ่ะ
เอาน้องเพิ่นมาป้อนมาเกี้ยงน้องครบมือ
ตายน้องว่าคิดว่ามาเกี้ยงไปจักสีเดียวกันเลยน้องวะ
เนาะ ไปล้างมือนี่ก็ลูกอันนี้โอ้ย
มาเด้อมาเด้
น้องครบมือ
อพอที่ทานมาเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกเด้อกดไปลูกเด้อ
อืม
อืม
<laughs> เอ้ยเนาะ คำคูณคำคูณพี่น้องเอ้ย ครับสมาชิกใหม่เนาะ
ต้อนรับเป็นว่าน้องไม่ไร
เฮ้ยลูกเอายังเดอันนี้
เออ
ไม่ครับเป็นว่าปิ้งไก่
ฮะ
ไก่
เอายังลูกยังไงเพื่อน
มาทางบอกไม่เบิดกิน
เพื่อนบ่
เห็นบอกปลาลุงบอกว่า
มีเบิด
ลิงนุ่งกระโปรงว่าบ้านนี่
ฮะดิงนุ่งกระโปรงไป
เอาลูกข่อยแล้วแม่
เว้าเนาะพี่น้อง เนาะจุกเนาะเว้าคนเสียวบอกแน่บอกปะลุงแน่
แสบว่าว่าเอ้ยเนาะลูกเนาะ
คนไหนนี่เบิ่งคักมีตาอยู่บ่สิดอก
<laughs>
อืม
อย่าเพิ่นเพิ่นอยากเว้าเนาะลูกเนาะ
ตาบอดอะลีเนาะวินเนาะจุกเนาะ
ทางเพิ่นถ้าเพิ่นก็คือสิบ่
เนาะเลยเนาะ
เต็มร้อยปานใดตามเบิ่ง <laughs>
เนาะเลยเนาะ เจ้าไม่ได้เป็นยังวะ
สงสัยเรามีลูกเป็นลิงเราก็เลยเข้าใจว่าเป็นลิงเนาะเนาะ
แม่เพิ่นว่าว่าไม่ไม่ตุ้ย
อ่ะนั่งอยู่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 ดอก
เจ็บนั่นก็เอาเด้อคนน่ะกินมื้อนั่นน่ะ
เราบ่ได้กิน
เออโอ้ตัวตัว ลบนะเฮ้ย ไม่อยู่ซื่อๆปะลุงเอ้ย กำลังไปเป็น
ชื่อไม่ยังไงกินแต่ละอ๋อ อยู่หน้าก็มีปลาอยู่
นี่อยู่ นี่น่าช่วยอยู่เนาะ
บ่ไปบ่ไปดอกบ่ไป
เป็นยังเป็นยัง
แม่แม่แม่
เจ็บจังหวะเจ็บ
อ่าจุกนะสาวอันนึง จุกขอในอันมักสม
คือเขา
บ่รู้บ่บ่มาเอาน้ำมันแม่ไอวินเนี่ย
นี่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 
นี่นะนี่นะนี่นะ เออคอเด้อ อ่า
ไปใช้ลูกไปใช้
บ่ได้อยู่ซื่อๆปล่อยเด้ออ่ะปล่อยปล่อยอ่ะยืนยืนยืน ยืนยืน
พัดดินชื่อหรอก
ลูกยืน
พัดปี
อ่าขี้มูกจังอันนี้ อีกแน่อีกแน่เอามักส้มให้อีกแน่
เอามาชมว่าเป็นกัดมือได้ที่
เอามานี่อยู่บ่อยู่ซื่อๆนี่เฮ้ยมามา
เฮ้ย ตู้เจ้าออกมาที่น่ะเจ้าออกมาฮอดประตูแน่งูน่ะรุดแขนน้อยนึง รอยตัดหน้ารถน่ะ
เอาแม่บัดนี้
งูได้
เอียนเนาะ
วิ่งแล้วงูแม่งู
นี่จังเอียน
รอยตัดมาให้หน้าพี่ได้
แต่เก่าเคยเปล่าอยู่ว่าตุ้ย
ว่าตลอดถามว่าเราเย็น
บ่เออเอาเลยเสียมาเลย
มือเด็กมากเลย
งานตลอดนะคือกบ
อืม เนาะ
เออออกไม่นะเด็กอันมา
ที่ห้ามแน่เจ้ายังอยู่น่ะเอียนแล้วว่ะได้ผม
เออ
ตามเพลงแล้ว
ลองเด้อลองเด้อมาแรงซื้อบ่หลายเนาะซื้อพอได้เสียงสุข
เตอร์ว่างวดเก่ายังไม่ได้ใช้หนีอยู่งวดนี้
มาอีกแล้วมาเตอเอ้ย
เอ้ยสิถึกมาแรงนี่แหละอันนี้นะก็เห็นได้น้ำรถใหม่แล้วนี่
ตุ้ยว่ากินเหรอ
เอามันได้ลงนะมาแต่ดูมันได้หาเด็กกบคนว่า
เอ็นเราต้องเล่าด้วยคือลุงจง
เนาะเห็นน้ำเงียบเลยติ
ใส่ผู้เดียวแล้ว
เอาอันแม่น้องวินมาซีมนะกลัวบ่เขาบอกบ่ซีมเขาว่า แอะดูแอะแอะ
ที่เขากำนะว่า
อืม
ใจสิไม่ได้ว่าหมอ ลูกหนังแม่ ไปรถเท้าเหมือนเลย
ออกมาแรงอีกแล้วนะ
รถเท้าเหมือนกันขีดเลขหนึ่งเลขหนึ่งสองตัวเลย
แล้วออกดีบ่บัดนี้
เอา
ออกดีเออเนาะนี่แหละแรงนี่แหละ
ตามตัว
เออ
ก็ได้สามตัวติ อันนี้ก็จะว่าแม่
พี่น้องเอ้ย เอาลองเบิ่งเนาะจะเทื่อเพิ่นให้สู้ เด็กลาวออกมาแรงนี่เนาะ เรายังบ่มีทะเบียนดอกพี่น้องเอ้ย
เด็กกบนี่เห็นนี่แล้วลูกสองตัวเต้นอยู่
อ่ะจุ๊บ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 ไปไปสวัสดีพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันเด้อไปลุงเอ้ย มากินข้าวกินน้ำมา อ่าครับสมาชิกใหม่น้ำน้องเซรินพี่น้องเนาะมาคำคูณน้ำเพิ่น
เออ
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้
โอ้มันขึ้น อันรถเพื่อนเอาเนี่ย
อ
เอ้าเด็กนี่นะ
พากันเบิ่งเลขอยู่นี่เนาะ